ครับสวัสดีนะครับพบกับผมนะครับนาเบนนะครับจาก channel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับวันนี้ผมมีคันรุ่นหนึ่งนะครับที่จะมารีวิวให้นะนะสายนักตกปลานะครับที่ชื่นชอบการตกปลาสไตล์ ultralight นะครับมาให้ดูนะครับวันนี้ก็จะเป็นคันของ LITO CARITA UL Classic นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ผมก็ได้มาในราคา สองพัน นิดๆนะครับก็เดี๋ยวเรามา ดูสเปคคร่าวๆกันเลยนะครับว่าคันรุ่นนี้ เป็นสเปคแบบไหนนะครับใช้งานกับสายแบบไหนแล้วก็น้ำหนักเหยื่อประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับคัน LITO CARITA รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับมันจะเป็นคันที่ แตกรุ่นออกมาจากคัน คาริตะ ยู แอล ปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งคันใหม่นี้จะมีขนาด blank ที่เรียวและ weight เล็กลงนะครับจัดให้ตรงกับสายงาน ยู แอล โดยตรงเลยนะครับ reel seat จะเป็น reel seat ฟูจินะครับ ส่วนไกด์ก็จะเป็นไกด์ LITO K Series นะครับนะครับดูลักษณะไกด์เขานะครับ เทคโนโลยีก็จะเป็น เทคโนโลยีคันนะครับจะเป็น คัน Super X Cross ทั้งคันนะครับจะเห็นได้ว่าเขาพัน เป็นตัว X มานะครับ เป็น Super X Cross ทั้งคันนะครับคันสองท่อนนะครับพกพาสะดวกนะครับ เซนส์ดีนะครับดีดเหยื่อได้ดีครับเหมาะกับงานตกปลาน้ำไหลนะครับปลากระสูบนะครับปลาช่อนเล็กนะครับ ส่วนรายละเอียดของคันนะครับ คันจะเป็นคัน spinning นะครับ weight หนึ่งถึงสี่ ปอนด์นะครับเหยื่อที่เหมาะสมที่สุดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ กรัมนะครับ ก็สาย พี อี ที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นสาย พี อี ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก นะครับ น้ำหนักคันตัวนี้นะครับสำหรับ weight หนึ่งถึงสี่ ปอนด์นะครับน้ำหนักคันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะครับถือว่าเบามากนะครับ action ก็จะเป็น action regular นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับคันนี้นะครับส่วนอีกรุ่นนึงนะครับก็จะเป็น spinning เหมือนกันครับ weight จะแข็งขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็ สองถึงหก ปอนด์นะครับ พิกัดเหยื่อที่เหมาะสมก็จะเป็น หนึ่งถึงหก กรัมนะครับน้ำหนักคันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กรัมนะครับก็หนักกว่ากันแค่ กรัมเดียวนะครับ action ก็จะเป็น action แบบ fast นะครับราคาก็ประมาณเดียวกันครับ สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับก็ ถือว่าเป็นคันที่ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับน่าใช้มากครับ ที่สำคัญคือเบามากครับและดีดเหยื่อได้ดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปรีวิวการใช้งานนะครับแยกออกไปอีกคลิปนึงนะครับก็ ถ้านะนะคนไหนสนใจอยากจะดูรีวิวหรือว่าอยากจะรู้ว่าการใช้งานของคันตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ ติดตาม
การรีวิวของผมได้นะครับ ที่ช่องนี้เลยนะครับทำไปเรื่อยตกปลานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อว่าคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวตกในครั้งหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ